สวัสดีครับ ผมราชาจากร้านตัดสูทสากล Monte Carlo Tailors นะครับ วันนี้ผมพูดเกี่ยวกับสิ่งกังวลที่ว่าคนที่ plus size หรือว่า คนที่ สูง เป็นห่วงนะครับว่าถ้าเขาไปร้านตัดสูทเนี่ยเขาต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกเคล็ดลับอันหนึ่งก็คือในฝั่งของทางร้านตัดสูทเองเนี่ย ตอนเขาทำราคาขึ้นมาใช่ไหมเขาทำราคาขึ้นมาอยู่แล้วที่จะเผื่อผ้า 20 หรือ 30 เซน เผื่อไปแล้วอ่ะเพื่อที่ว่าเขารู้ว่าในการถัวเฉลี่ยนั้นอ่ะมันต้อง average size ให้กับลูกค้าที่มันเป็นหลายไซส์ ซึ่งเมื่อมันเป็นอย่างนี้เขาก็เลยทำราคาที่ว่ามันพอเหมาะสำหรับ คนที่ว่าไซส์ยังไงก็ได้ไปแล้ว แต่สิ่งนี้ จะไม่มีใครบอกคุณ แต่เมื่อคุณเดินไปที่ร้านตัดสูทใช่ไหมคุณสามารถบอกเขาได้เลยว่าใน service ของการตัดสูทเนี่ยไอ้เรื่องนี้ว่าคนที่เป็นคน plus size หรือว่าคนที่สูงเนี่ยมันถูกถัวเฉลี่ยอยู่ในราคาของลูกค้าทุกคนอยู่แล้ว และเขารู้อยู่แล้วแหละคุณก็สามารถเอาเรื่องนี้ไปต่อรองกับเขาได้เลย หวังว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณในการที่คุณจะใช้ service ของสูทสั่งตัดนะครับ ในราคาที่พอเหมาะพอสมกับของคุณเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ